บางครั้งเราก็ได้แรงบันดาลใจจากสิ่งรอบๆตัว อย่างทรงผมบัววันนี้ของบัวใครจะรู้ล่ะคะ ว่ามันมาจากการมัดปมเสื้อของบัวเอง แล้วก็มาคิดเล่นๆว่า ถ้าเราเอาผมมามัดกันเล่นบ้าง จะออกมาเป็นยังไงบ้างนะ ไปลองดูกันเลยดีกว่าจ้า เริ่มจากหยิบผมจากขมับด้านซ้ายและขวา อาจใช้แว็กช่วยจัดทรงลูกผมให้เรียบ แล้วนำผมมามัดกันเป็นปม พยายามจับผมให้แน่นนะคะ ระวังหลุดมือด้วย หยิบผมด้านข้างมาเพิ่ม ผมเข้าไปทั้งสองฝั่ง ก็คล้ายๆเราถักเปียตะขาบนั่นแหละค่ะ แล้วนำผมทั้งสองฝั่งเนี่ยมามัดเป็นปมต่อลงมาเลย ไล่สเต็ปทำขั้นตอนเดิมๆลงมาเรื่อยๆจนผมหมด ค่อยๆดึงผมด้านข้างออกให้ปมเนี่ยดูฟูขึ้น แต่อย่าดึงแรงจนมันหลุดนะคะ ฉีดสเปรย์แล้วแต่งผมด้วยเครื่องประดับตามใจชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ทรงใหม่ที่ได้แรงบันดาลใจจากสิ่งใกล้ตัว อย่ามองข้ามสิ่งเล็กๆรอบตัวเรานะคะ เพราะบางทีเราอาจทำประโยชน์จากสิ่งนั้นก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆ สไตล์เขาเลย อย่าง Chic Republic นะคะ ขอบคุณค่ะ